แบดมินตันมาเลเซียโอเพ่นซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียรอบแรกคู่ที่น่าสนใจซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะมือ 29 ของโลก พลิกเอาชนะคิมดัมบี้สีการมือ 10 ของโลกจากอินเดีย 23-21 9-21 และ 21-10 เข้ารอบ 2 ไปพบกับหลินตันมือ 2 ของโลกจากจีนส่วน 2 ธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขมือ 30 ของโลกชนะลีดองคุนมือ 20 ของโลกจากเกาหลีใต้ 21-15 และ 23-21 เข้ารอบไปเจอกับวิกเตอร์อาเซลเซนมือ 6 ของโลกจากเดนมาร์กส่วนหญิงเดี่ยวน้องพีชพรทิพย์บูรณประเสริฐสุขมือ 23 ของโลกเอาชนะลินดาเวนีฟราเนตรีมือ 22 ของโลกจากอินโดนีเซีย 21-16 และ 21-10 เข้าไปเจอกับโนโซมิโอคุฮาระมือ 3 ของโลกและแชมป์ออลอิงแลนด์คนล่าสุดจากญี่ปุ่นที่เอาชนะน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 20 ของโลก 18-21 21-17 และ 21-17 ขณะที่น้องเมย์รัชนกอินทนนท์มือ 5 ของโลกเอาชนะไอริสหวังมือ 31 ของโลกจากสหรัฐอเมริกา 21-12 และ 21-16 ผ่านเข้าไปเจอกับชูยาชิงมือ 34 ของโลกจากไต้หวันส่วนน้องแนทนิชาออนจินดาพลมือ 27 ของโลกแพ้ให้กับเชน่าเนวานมือ 6 ของโลกจากอินเดีย 16-21 และ 7-21 ส่วนหญิงคู่ซับซีรีต้ารัตนชัยที่จับคู่กับพุทธิตาสุภจิรกุลคู่มือ 18 ของโลกแพ้ให้กับชางเยนากับลีโซฮีคู่มือ 7 ของโลกจากเกาหลีใต้ 15-21 24-22 และ 16-21 ตกรอบไปพร้อมกับคู่ของจงกลพันธ์กิติธรากุลและรวินดาประจงใจคู่มือ 19 ของโลกที่แพ้ฮามาเดวีนิเคคุสกับแองจี้ชิตาอาวันดาคู่มือ 27 ของโลกจากอินโดนีเซีย 12-21 และ 14-21 และคู่ผสมเดชาพลพัววรานุเคราะห์จับคู่กับซับซิรีต้ารัตนชัยคู่มือ 39 ของโลกเอาชนะมากิสกิโดกับเปียเซบาสเตียเบอร์นาเดตคู่มือ 40 ของโลกจากอินโดนีเซีย 21-16 และ 21-17 ผ่านเข้าไปเจอกับหลิวเฉิงกับเปายี่ซินคู่มือ 3 ของโลกจากจีนต่อไป